だけじゃなくて YouTube だな言葉じゃ足りないよ。明日は言えますように大好きって。
กราบสวัสดีชาว Minecraft ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม CHAMP cvz TV แล้วเนาะ ซึ่งวันนี้จะมาแจ้งข่าวดีก็คือมีแอปแอปตัวหนึ่งครับผู้ชม เป็นแอปที่ แบบนะแบบนะ เป็นแอปที่มีชื่อว่า นี่ครับ Multiplayer Master ผู้ชม เป็นแอปที่ชาว Minecraft ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ ขึ้นไปผู้ชมนะ รอคอยมาตั้งนานแสนนานผู้ชมนะ ซึ่งตัวแอปนี้ก็อยู่ใน Play Store นะผู้ชมนะ อ่า Multiplayer Master พิมพ์ไปเลยผู้ชม อ่า นี่ มา มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ ก็มันชื่อไทยหลายคนไปมาโทรสำหรับอะไรก็ไม่รู้ผู้ชมนะ คือซึ่งแอปนี้มันมาตั้งแต่ในวันที่ มันอัปเดตตั้งแต่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะว่ามันมาในเวอร์ชันมาในตอนไหนนะ แต่ผมเพิ่งมารู้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วผู้ชม เพิ่งมาอัดคลิปวันเนี้ย ก็ขอโทษด้วยผู้ชมสำหรับชาว Minecraft ที่แบบรอตั้งนานนะสำหรับแอปเนี้ย ซึ่งแอปนี้โหลดมาได้ผู้ชมนะ โหลดมาเก็บได้แต่มันยังเล่นอะไรไม่ได้ผู้ชมนะ ผมจะกดเปิดให้ดูนะ มา มา คือหน้าตาแอปก็จะเหมือนเดิมปกติ เหมือนที่เราเล่นตอนนั้นผู้ชมนะ อ่า นี่ หน้าตาแอปก็จะไม่มีอะไรสักอย่างผู้ชมนะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยผู้ชม อ่า จะสมัครอะไรไม่ได้เลยนะ นี่ คือผมจะลองสมัครให้ดูผู้ชมนะ อืม อ่ะ เอาเป็น Gmail อ่ะ อ่ะ ผมสมัคร Gmail นะ อืม โอเค นี่ครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สรุปคือเราต้องรอต่อไปคุณผู้ชมนะ อ่า หลายเวอร์ชันเลย ก็ฟังก์ชันเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะ อ่า มันฟังก์ชันเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมก็คือ <coughs> มันไม่สามารถใช้งานได้ เราต้องรอต่อไปคุณผู้ชมนะ ผมจะติดตามข่าวให้ท่านผู้ชมมาเนาะ อ่า ว่ามันจะมาตอนไหนหรือมันจะเล่นตอนไหนนะผู้ชมนะ เนี่ย การรองข้อมูลล้มเหลวคุณผู้ชมนะ โอเค ประมาณนี้คุณผู้ชมนะสำหรับแอป Multiplayer Master คุณผู้ชมนะ เป็นแอปที่ทุกคนตั้งตารอคอยมานานแสนนานนะ แต่มันเสือกเล่นไม่ได้คุณผู้ชมนะ เราต้องรออัปเดตต่อไปนะ เราต้องรอข่าวสารที่จะแจ้งเตือนมาก่อนนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ เป็นไงบ้างคุณผู้ชม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมคลิปต่อไปด้วยเนาะ อ่ะ กดกระดิ่งด้วยเด้อ อ่ะ อย่าลืมนะนะ อ่ะ ใครอยากเล่น ใครอยากได้แอปนี้มาคุณผู้ชมนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป ไม่ต้องไปพิมพ์หาใน Play Store นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ให้โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องนะคุณผู้ชมนะ ว่าอัปเดตมันจะมาตอนไหนนะ อ่า ถ้ามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับแอป Multiplayer Master คุณผู้ชม ผมก็จะมาแจ้งอีกทีเนาะ อ่ะ ไปก่อนละ see you again next time goodbye นะผู้ชม รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับ